ง่ายๆไม่ต้องทำแด้อ้อวง่ายๆจะปับสิ นับเราก็จะจำได้ด้วยโนนับก <aquí en S 1> ่อนข้อ <söz> ส <mit> ุด <aroma> ท <iday> <rik> ้ายค่ะวห้ชอบ๊บ เสร็จแล้วค่ะ